สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LisaWay นะครับช่องที่คุณจะเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวของลิซ่านะฮะวันนี้นะครับแอดมินเก็บข่าวจากโคเรียบูมาฝากกันอีกแล้วครับต้องบอกว่างานที่บูการีเขาจัดเนาะเขาแบบว่าจบไปแล้วใช่ไหมล่ะทุกคนแต่ว่าทางด้านโคเรียบูเนี่ยยังไม่จบนะครับขอออกมาชมน้องต่ออีกสักหน่อยฮะเขาพูดถึงครับลิซ่าที่ปรากฏตัวในงาน Afrora Award ของบูการีนั่นเองนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ยดูน่าทึ่งมากๆครับโดยที่ไม่ต้อง edit ฮะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า edit อะไรเหรอเขามีการครับหยิบภาพที่เป็นภาพที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ่านการ edit นะครับหรือว่าตกแต่งมาแล้วอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นหนึ่งภาพนะฮะด้านซ้ายมือนะครับที่เขาขึ้นเอาไว้แล้วก็ภาพด้านขวามือนะครับเป็นภาพที่ capture มาจากวิดีโออะไรแบบนี้ครับไม่มีการ edit หรือว่าตกแต่งอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้นะฮะแอดมินสงสัยอย่างนึงนะครับทำไมเขาไม่ลงรูปน้องให้เต็มฮะทำไมเขาตัดขาดไปแบบนั้นฮะคือเหมือนคนที่อัปเดตเว็บไซต์เนี่ยอาจจะกะขนาดของรูปผิดนะฮะคือแอดมิน save มาเนี่ยคือกด save มาปกติเลยนะฮะในเว็บก็หายไปแบบนี้นะฮะอันนี้แอบสงสัยอยู่เหมือนกันครับ เขาบอกว่านี่แหละนี่แหละภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอเหล่านี้นะครับที่กำลังขึ้นให้ดูอยู่นะฮะเขาบอกว่าแสดงให้เห็นว่าลิซ่านั้นงดงามเพียงใดนะฮะแหมเขาบอกว่าทุกคนนะครับที่อยู่ในบริเวณงาน Afrora Award ของ Bulgari เนี่ยคือผู้โชคดีมากเลยนะครับที่ได้ใกล้ชิดแล้วก็ได้เห็นน้องนะครับแบบว่าตัวเป็นๆอะไรแบบนี้เนาะซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าน้องดูเหมือนตุ๊กตาที่มีชีวิตอีกนั่นแหละฮะเขาบอกครับว่าน้องเนี่ยไร้ที่ติจริงๆนะครับลองนึกภาพจินตนาการสิถ้าคุณได้อยู่ในงานนั้นนะครับแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับลิซ่าในชีวิตจริงเนี่ยโอ้โหจะรู้สึกยังไงนะฮะแอดมินก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นแอดมินได้อยู่ในงานนั้นนะฮะโอ้โห กรี๊ดนะฮะแล้วก็สลบอยู่ในงานนั่นแหละนะครับต้องให้แบบว่ากู้ภัยเขามาลากออกไปนะฮะคงตื่นเต้นมากๆนะครับเขาบอกว่าทุกคนที่ได้เห็นเธอต่อหน้าเนี่ยจะรู้เลยว่าเธองดงามเพียงใดนะฮะอยากจะฝากไปถึงโคเรียบูนะฮะว่าไม่ต้องถึงขั้นได้เห็นต่อหน้านะฮะแค่เห็นในรูปนี่ก็ละลายแล้วนะครับแหมเขาบอกว่าก็สมเหตุสมผลครับทำไมแฟนๆถึงเรียกว่าน้องเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีชีวิตนะฮะ ก็ทางด้านโคเรียบูก็บอกว่าขอออกมาชมอีกสักหน่อยเถอะถึงแม้ว่างานจะจบไปแล้วนะครับเขาก็มีการเก็บรูปเก็บคลิปต่างๆเอามาโพสต์เอาไว้ในเว็บแบบนี้นะฮะให้เราได้เห็นว่าน้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีการ edit ตัดต่อนะฮะไม่ต้องเอารูปไปเพิ่มแสงเพิ่มขาวนะฮะเพราะว่าน้องมีความ perfect จากตัวน้องอยู่แล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับกับคำพูดที่เขาบอกว่าสวยใสไร้ edit นะฮะไอ้ เป็นไงน่ารักจริงๆนะครับต้าวลิสของพวกเรานะฮะอ่ะก็ต้องบอกว่างานจบไปหลายวันแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าทางด้านโคเรบูเนี่ยก็ยังคงทำข่าวออกมาเรื่อยๆเก็บตกออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการแยกประเด็นไปเรื่อง edit ไม่ edit ด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งข่าวนะครับที่ลงข่าวเรื่องน้องบ่อยมากเลยทีเดียวนะครับแอดมินก็เอาข่าวเขามานำเสนออยู่บ่อยๆนะฮะเพราะว่าชอบที่เป็นสื่อเก่าแล้วก็นำเสนอในมุมที่ดีแล้วก็แตกต่างด้วยนะฮะแอดมินก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าชอบเขานะครับก็เลยเอามาฝากทุกคนอยู่บ่อยๆแบบนี้นะฮะอ่ะวันนี้ก็เก็บมาฝากกันกับเรื่อง edit ไม่ edit นะฮะทุกคนมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะแต่แอดมินเชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนแอดนะฮะน้องไม่ต้อง edit ฮะเดิมๆ standard นะฮะสวยอยู่แล้วนะครับอ่ะมาเจอกันดึกเล็กน้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ